มันจะน่ากลัวจริงเว้ยถ้ามันจะน่ากลัวจริงเว้ยถ้า
ไม่ใช่จำสแกร์
jump scare ขนาดโหลดอะ
ไม่ใช่ตุ้งแช่เลย
โคตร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 เหี้ย jump scare โหลดอะ
ไอ้บุ้ง
ตั้งตัวไม่ทัน
ใจเย็นอย่าโอเวอร์เลย
เอง
เรามาหาคอนเทนต์
ที่สะพานอยู่
นำเสนอโดย
เน็กมันมาแล้วเน็ก
ฮะ
อะไรวะ มึงเล่นเกมเดียวกับกูปะเนี่ย
นี่
อ่านไม่ออก
ไอ้บุ้งตุ้งแช่เลย
ขึ้นคำว่า corrupted
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เลยอะ
น่ากลัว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 
เฮ้ย at your own channel
เอ้ยเพื่อนเรากำลัง
อ่ะ
โอ้ย
เข้าไปในถ้ำเราจะ
เฮ้ย
มึงใครเนี่ย
เกิด
ไอ้สาวนู่นไม่ใส่กางเกงเหรอ
คือจะไม่เขาไปใส่กางเกงแล้วเนี่ยก็จะเลย
คือทำไมความไม่ใส่
ไอ้โปไอ้ลักตอกเลย
นั่นไม่ใช่
ไป
อ้าวตายอ้าวตาย
กู
ใจเย็นนะหำเสพบรรยากาศก่อน
เรียบร้อย
<laughs>
เรียบร้อยไอ้สามคนนั้นโดนเสพบรรยากาศ
เพื่อน
โดน
เออจะตาม
เรา
เสก
ไปจริง
โดนเสพ
ละ
เออ
เอ้ย
แค่ได้ยินเสียงนั้นมันออกแล้วไม่อยากไป
ไอ้ลงไฟฉายวะ
เดี๋ยวนะ
เออจริง
อีกคนนึงใครวะ
เออแต่ ตัวซ้อน
นี่ใครเนี่ย
ติไม่บอกบอกก็รู้ดิ
เดี๋ยว ไม่มีของ
ไม่ไอมันจะมีอีกคนนึงอ่ะไม่อ๋อโอเครู้ละ กูไม่ได้เป็นเพื่อนกับหมอโทษ
เอ้ย
นี่ไงหัวจมูกชมพู
เฮ้ยมันมืดมาก
นี่ไง
เนี่ย
แล้วเราต้องหา
ไฟฉาย ไฟฉายร้ายแรง
แดง
ไอไฟฉายไม่เห็นได้เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เห็น
ให้เราค้นหาเนี่ย
ขึ้นสีแดงไอ้เหี้ยกูนึกว่าบอสขึ้นไหนเก็บดิเก็บได้ไหม
นี่ก
ไหนอ่ะ
ได้แล้ว
ดเปิดกระเป๋าแล้วกด
อันนี้ไง
equip
มึงฟังกูทำไมอ่ะ
ได้แล้ว
อย่าตีกันอย่าตีกัน
โอ้โหไฟฉายอะไม่ได้ซื้อ
อ่า
แย่ว่ะมันเป็น first person อ่ะ
โคตรโคตรมืดเลย
มันเป็น first person รู้สึกแย่ละ
โอ้ เข้าใจแสงต่ำ
เราต้องไปไหนต่อไปนำ
ลงล่างเปล่า
ตามเฟดดี้อ่ะ
<laughs> ให้เฟดดี้นำ
นะเออ
<laughs>
ไปทอมนำ
อยู่แล้วปลอดภัย
เออกีตาร์นำเออไปแก่สุดนำ
เฮ้ย
ไม่นำเด็ดขาดอะ
<laughs> แกถูกยังไง
จะไปขุดทอง
ไอ้เหี้ยโยกูนวลหลุม
โอ้ยเหี้ยเลย
เอ้ยอะไรวะ
เดินไม่ได้
แล้วคน
โย
เอา
เรา
โย่
เกมล็อก <laughs> เกมล็อก
เราเดินได้แล้ว
ใครแดกน้ำแดงวะ
เรา
ต้องไม่ต้องเหยียบซอสอ่ะไม่เข้าใจ
โอ้ ตีนไม่เหมือนพวกเราเลยอ่ะตีนพวกเราเหลี่ยมอ่ะ
ซอสมะเขือเทศ
ตีนเราเหลี่ยม
มันจะไม่น่ากลัวไม่อยู่เล่นกันแบบนี้เนี่ยแหละไอ้เหี้ย
เฮลูบอย
ไม่อันนี้มัน
<laughs>
แดกเฮลูบอยทิ้งไว้วะ
อันนี้ตีนผีเว้ยเนี่ยพวกเราตีน
เหี้ย
บรรยากาศไม่น่ากลัวเกินไง
เหลี่ยม
รอยเท้าลอยได้
ของจริงอ่ะ
ของจริง
ไอ้เนี่ยต้องไปเล่นกับเพื่อนแล้วกูไม่กลัวเลยวะไอ้นี่ใครเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
เชี่ยใครเขาเท
เฮ้ยมองไม่เห็นไกล
อะไรวะ
มึงเอาบัง
เกิน
เขาหลายรอบละ
เห็นไหมเว้ย
มึงบังกูหลาย
เออ
เชี่ย
รอบนะ
บังบังอะดี
ใครเขาเทซอสมะเขือเทศใส่ตัวเองวะ
มึงอ่ะ
จะได้ไม่ต้องกลัว
มึงบังกูอ่ะ
กระดูก
โอ้โหโคตรกว้าง
เออ
อันนั้นเขียวเขียวอะไรอะ
มันให้กูหากุญแจ
เออมันต้องเป็นลูกตาแน่เลยอ่ะไอ้อะไรอ่ะ
เออเขียวๆจุดเขียว
กระสือ
เข้าไปหาได้ไหม
ไปเขียวๆก่อนไป
กระสือเหรอ วิ่งไปเลยได้ไหมอ่ะ
ๆนี่ไงกุญแจ
กุญแจคือกุญแจไปเก็บไปเก็บ
แท็กไฟเดอร์อะไรอ่านไม่ทัน
มาแล้วเหี้ยกูมาแล้วมาแล้ว
กิตะแม่งแย่งของคนอื่น
อ้าวไปไหนอ่ะ
เดี๋ยว ไปต่อ
เฮ้ยแต่เราเล่นเราเล่น
หน้าน่ะส้มๆน่ะอะไร
เออเดี๋ยวนำเองน้อง ทางไหนวะ
ถ้าทำมันถล่มมาน่ากลัวกว่าอีก
บอกนำเองแล้วกูนี่นะ บอกนำเองทำไมกูนำอยู่คนเดียว
ทำไมในถ้ำมีประตู
เยี่ยประตูลับ
โอ้ โหโคตรลับเลย
เออโอเคบางกูเปิดประตูสุดยอดเปิดกันไปเลยกัน
ไปหาผลไม้เหรอ
เฮ้ยหมอ
โอ้ย
นี่
เอาเหี้ยโดนทำแกเอากูร้องเลย
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ว้าวโศก
น่ากลัวจะแบบเงียบเลยอ่ะ
เฮ้ยชอบ
อุ้ย
นี่ไง
มึง
มาบัง
นั่นไง
น่ากลัว
กัน
นั่นไง
ขอร้อง
มากเลย
มึงบังกูอ่ะมึงจะทำอะไรมึงทำเลยอ่ะกูไม่ทำแล้วอ่ะ
ไม่ต้อง
ให้ทำเลย
ไม่ต้องน้อยช่วยกันคนละอัน
คืออะไรอะ เลดฟุต
ว้าวโศกว้าว
บลูฟุตนี้อ้อมันมีสีของผลไม้เหรอ
ต้องการผลไม้สีเขียว
กีตาร์กีตาร์เช็คศพโชว์ดิ
ไอ้นู่น
ได้ผลไม้สีแดงมาแล้วอันไหนผลไม้สีแดงอ๋อใส่เราสัตว์
ไงเอ้ยนู่นไงเขียวๆ
หวย
นี่สีอะไรอะอันนี้ว่าออฟฟิศคีย์
อ่ะ ใช่ปะอ๋อไม่ใช่
สีฟ้าอยู่ไหนวะ
อันล็อกได้
ยังขาดอีกหนึ่ง เขียวๆอ่ะมีปะ
อ่า
เฮ้ย
โอ้นี่ไง เสร็จละได้ละได้ละได้ละ
อย่าบัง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 
ประตูอะไรอ่ะกิตะ นี่ประตูอะไรเนี่ยกิตะ
เลนเจอร์เเอาเข้าไปเลย
มันคืออย่าง กูมือ
Lady First Lady First
โอ้ยมือโห ด แค่ไหนกันเชียว
Open Wooden Gate
ไหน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 
วะ เฮ้ย
เอ้ย
แล้วยังไงอ่ะอ๋อ อ๋อนี่ไง
แล้วประตูอย่างนี้มันมีให้ใช้คีย์ด้วยเหรอ
ไม่รู้อะ
เอากุญแจไปเสียบตรงไหนอะ
เออมันให้ใช้คีย์ว่ะเฮ้ยประตูนี้ใช้ What the hell
เดี๋ยว ทำไมไม่เลื่อนขึ้นแทนที่จะเปิดออก โอเคช่างมัน
เอามั่ว
เกมแปลก <laughs>
เฮ้ย
อ้าวหยุดอีกแล้ว
ไอ้เห็นแต่ทอมไม่เห็นเลยเลย
กูโดนหมอบ้า
เดี๋ยวนะทำไง
บังเลยอ่ะขายโรตีเลย เฮ้ยลงไปเป็นไรปะ
<laughs> จะไม่เหลือเหรอ
ไม่มันตาม
โอ้เจ๊เจ๊เจ๊เกือบหล่น
<laughs> จะไม่
อะไรวะ
หาไม้แพงหาไม้หาไม้
เหลือ
หาไม้ไปหาไม้
หาไม้
ไม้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 
กัน
เออเจอมา
ตกลงเจอไม้ยังเนี่ย
ไม่
ยัง
เอาดิ
มันก็คงขึ้น
ได้วันนี้จะเปิดประตูให้เลยลองเปิดดิ
นี่ไงไม้
ฮะ
นี่ไงไม้
อ้าวไปเอาแล้ว
เหรอ
เจอแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไหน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 
อยู่นู่นมั้งในนู้นอ่ะ
กำลังกลับไปไม่ต้องไม่ต้อง
จุดเขียวจุดเขียว
ไปรอเลยไปรอไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้โหโคตรไกล
ปัชวะกิ่ง เอ้ย บาบาบู
โอ๊ย
เฮ้ย
<laughs> ไม่ต้องมอง
เหี้ย
ถ้าเดินเอียงแล้วลงคือจะเหี้ยมาก
อันนี้อะไรอ่ะ Be careful
โอ้ยหยุดอีกแล้วกลางสะพานแล้ว เกือบไป
ไอ้เรา
<laughs>
ต้องหาเปิด
เกียร์
เอาเดินไม่ออก
ขอเกียร์สอง
ทำไมต้องมาอยู่จุดหวาดเสียวด้วยวะสัตว์กูไม่เข้าใจวะ
เกียร์สองอัน
เพื่ออะไรอ่ะ
มันให้หาเกียร์มันให้หาฟันเฟือง
Be careful
คำว่าเกมแล้วอะทำไงดีทุกคน
นี่
มันมีที่ล็อกอยู่สองที่
เจออันหนึ่ง
นี่ไง
อันไหนเปิดอ่ะ
ด่าใครดิ
ใจเย็นอย่าบังอ้ายแล้วกัน
ได้เฟืองมาอันหนึ่ง
จู่ๆเอฟเอตกเลย
บังเลย
เอ๊ะกำลังข้ามไปตรงสะพานไม้เล็กๆอยู่ดีๆมาบังกันแล้วไม่เห็นทางแล้วก็ตก
ก็เปิดดิ เฮ้ยนี่สีเขียวเก็บสีเขียวเลย
เรียบร้อย
เปิดเปิดเปิด
อืมได้มาอันหนึ่ง
ไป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 
โอ้ยมืดมองอะไรไม่เห็นเดี๋ยวถอยก่อน
หายอีกอัน ตรงนี้ก็ไม่เจอ อ๋อนี่ไง small gear ก็แปะ
โอ้โหเสียง
small gear เออ
นี่ไง
โอเคเข้าเลย
ทิ้งกูอยู่คนเดียวเนี่ยเหรอแล้วเน็กอ่ะเน็ก
ปิดลิฟต์เลยปิดลิฟต์ปิดลิฟต์
เออ
ปิดลิฟต์ปิดลิฟต์ปิดลิฟต์
เน็ก
ปิดลิฟต์ปิดลิฟต์ปิดลิฟต์
โดนทิ้งแล้ว
เอ้ย teleport
คนเหี้ย ลองอะไรคือลองวะ
เฮ้ยลง อ๋อใครกดใครกด
เอา เออแล้วพวกมึงบังกันน่ะกูมองไม่เห็น
ประตูไม่เปิดมันออกไม่ได้
โอ้ย
สิ่งรีบโดนไม่เข้าเลยเฮ้ย
โอ้ยมั่วเลย
อย่าบังกู อี
ไปชิดชิดมุมให้หมดชิดมุมให้หมด
เอาหน้าดำเลย
<laughs>
หายใจไม่ออกตายนี่ไงอะไร
โอ้โห
อันนี้
ไปเดี๋ยว
ค้นหา
อะไรอ่ะ
ถ่าย
มีดผลักหินอะไรคือผลักหิน
ดู
มีวิ่งด้วยว่ะ
ตรงนู้น ดูตรงนี้ด้วย
โอ้ no
วิ่งด้วย
โอ้มีวิ่งด้วยอะ
เราอยู่ตรงไหนก่อน
stamina มี stamina
ยอดไปเลย
ฮะ
มี stamina ด้วย
อ๋อมีวิ่งแบบนี้ไม่วิ่งแบบนี้รู้แล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว stamina หมายความว่าไงอ่ะ
<laughs>
แล้วทำไมพวกเราไปกันสามคนนะ
แสดงว่า
เปิดเสียงก่อนแป๊บ
แล้ววิ่งกด วิ่งกดอะไรอ่ะ
แยกกันไหม
เอาหลง
ขอเช็ค
อ่ะ
อ่ะ
แยกกันไหมอ่ะ
กดชิปปะ
แยกเหรอแยกจริงดิ
ไม่ แยกตายเชื่อดิ
จะแยกไหมอ่ะจะแยกไหมอ่ะ
แยกก็แยกวะ
เรามีกี่คนอ่ะ
เอาแยกจริงเลย
เอามามา
อ๋อ
สุดท้ายก็เดินตาม
เอาเวรกรรม
ทีมละสามอ่ะ
กันอยู่ดี สุดท้ายก็เดินตามกันอยู่ดี
คนละสามคนละสาม คนละสามคนละสาม
ทอมตามทอมไปก็ได้
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเหี้ยอะไรไม่รู้
มาคน
ทอมนี่อะไร
เอ้ยตัวเชี่ยแล้ว
กูมูนบอกก่อนเลย
เฮ้ย
อ่าโอเคไปละ
เอา
หิน
กูกลัว
ไป
มันกลัวแบบในสิ่งที่ไม่รู้อ่ะ
เสียงอ่ะ
ทำไมไฟฉายมัน
แต่เราอาจจะเจอตัวนั้นนะ ติงเจอติง
ไฟฉายมันไม่ลง
เน็กเน็กเน็ก
ฮะ
เน็กเปิดเราถอย
เราไปไหนเดีย
หมายความว่าไงอ่ะ
ต้องการมีดอันนี้ต้องมีมีดมีดใคร
เราไปไหนอ่ะ เรา
ได้ยินไหม
เจอมีดมั่ง
ไปไหน
เฮ้ยเราอ่ะเอาน้ำราดดิ
เฮ้ย สร้างประตูนรกเออ
โอ้ยเฮียสะดุ้ง
เฮ้ยอะไร รู้สึกเหมือนโดนแทง
ใครมันโดนเชือดวะเมื่อกี้
นี่อะไรอ่ะ
ทำไมคุยอยู่คนเดียววะ
อะไรอะ Feel the Feel the ทับ วิชเรา
เอออายอยู่คนเดียว ว่า
เอ้ย
สบายใจแน่นอน
เน็ก
กล่องด้วยลาวาก็ต้องฝั่งนู้นดิ
ก็อยู่
เออ
เสียงอะไรอ่ะ
มีดมีด
ตรงนั้นไง
เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
ที่เราผ่านมา
อ๋อมี
นี่ไง
เออ
จะเป็น motion sickness
นี่ละลายแล้ว
หาย
นะเนี่ย
หายแล้ว
อ้าวยังไม่ละลายกูละลายไม่ได้ขอโทษ
เอ้ยเยี่ยม
เอาหน้าดับ
ระบบ
ดีไม่เจอตัวอะไร
H2O วันดี
โอ้ยซ้อนอีกแล้วอะไรวะ
อ้า
โอ้ยเฮียสะดุ้ง
อุ้ยหน้า
อ๋อ
อะไรวะ
ขาวไม่เห็นอะไร
สวัสดี
ไม่มี
ยกอีกคันโหลเด
มนุษย์
ไม่มีหน้าเหรอ
ยูเมน สวัสดีมนุษย์
โยไค
อ่า
อ้าว นั่นก็แปลว่ามันจะโดนสักหยอ
อ่านแล้ว
แค่อันแรกอันสองไม่มี
เนี่ยเรดาร์
กรรมใดใครก่อกรรมนั้น
เรดาร์มาละ
เทเบิล คุณคว้าเทเบิล
กูหยิบไฟฉายไม่ได้วะคืออะไรวะ
โยกาเดทบเอ้ยไม่มี
อันนี้ไฟฉายกู
ของในตัว
ตรงนี้ทางตัน
เอามาไหมเนี่ย
ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมเฮ้ย
มีปุ่ม
เสียงถ้ำหรือเปล่าเหมือนไมน์คราฟอะไรเงี้ยเอา
ดอทมัน ดอทอะไรสักอย่างอ่ะ
ไปไหนอะเนี่ย
Do not pick
ไปไหนอะเนี่ย
เราอยากกดเลยดี
มันบอกว่าอย่ากด ไม่สนจะกด
ออฟได้รับความพึงพอใจอ๋อได้แล้วหนึ่ง
อืม
เราต้องกด
ต้องเข้าไปกด
นะ
ไม่รู้กดไปแล้ว
ว้าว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 
โอ้กล้าหาญมาก
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เสียงอะไรเนี่ย
เสียงเหี้ยอะไรไม่รู้เมื่อกี้ moonwalk เลย
กูเห็นอะไรดำๆตรงเนี้ยสักที่หนึ่งอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเริ่มหลอนแล้วนะ
เออ ไม่ดีอะแล้วว่าเราถอยดีกว่าไหม
เฮ้ยเราถอยดี
ว่ามันอยู่ตรงเนี้ย
นี่มีจุดแดงๆตรงนั้น
กว่า
ไม่ใช่นั่นลาวอะ
เสียงอะไรมันมาจากข้างหลังเหรอ
โอเค
มันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ฮะ
มันอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยมันอยู่ในเนี้ย
เออกูเริ่มเสียวอะไรเชี่ย
เห็นตาแดงๆ
<laughs>
ไม่ไหวแล้วกูเริ่มหลอน
นั่น
เริ่ม phobia
โอ้ เอ้าใคร
อะไร
มา
เมื่อกี้อะไร
อย่าไปเดิน
เมื่อกี้อะไรขาว
อย่าไปชิดกำแพงนะ
ๆเมื่อกี้อะไร
เมื่อกี้เห็นวิญญาณชั่วร้าย แล้วเหมือนมีคนตายด้วยใช่ไหมนะเมื่อกี้
ใช่กู
น่ะ
อ่า
เดี๋ยว
ว่าแล้วว่าทำไมอะไรขาวๆอีก
เฮ้ยนั่นไง มันอยู่หลังกำแพงนี่
โอ้ยจ้
กูบอกว่า
อะอะไรนะ
า
ถ้าไปตรงนี้มันล่อมันออกมาแน่ถ้าไปตรงเนี้ย
สีเขียวเหรอ
เวรกรรม
เจอฟ้ากับ
หลงชิ
สี
แดงอ่ะ
บหายแล้ว
แดงเรือสีแดงเหรอ
เอาชีวิตรอดไงดีอ่ะ
คิดว่าพุ่มไม้มันจะแอบได้ไหม
<laughs> เหลือพุ่มไม้เลย เอ้ยนี่ปุ่มอะไรอ่ะแตะได้ปะ
กดไปแล้ว
เจอน้ำมาดิเสียง เสียงน้ำอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น เอาโดนบิดคอเอ้ยเอ้ยเอ้ยสติงเจ้าติงสติงเจ้าติงเฮ้ยตัวเชี่ยอะไรเนี่ยน่าเกลียดชิบหายเลยไม่โคตรดำอ่ะ
ทางตันทางตัน
โดนเลย
กูตรงนี้
มันเหมือนจะเอาลิ้นสอดเข้าไปในปากเราแล้วก็วางไข่ในตัวเรายี่
เอากูได้ใหม่มากูได้กระเป๋า
นี่
เกิดกี่โมง กดเรดาร์
แต่ไม่รู้ว่าถ้ากูเดินไปแล้วจะทางตันหรือเปล่าแค่นั้นแต่ไม่
ไม่รู้แต่ต้องไปทุกคนเนี่ย
เจอแล้ว
รับรับรับ
โอ
ยังไง้
my god
สเตรนจ์ออฟ
เจอแล้ว
เดี๋ยวเอาสุดท้ายแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ความแข็งแกร่ง
กูตกใจ
เปลี่ยนไฟฉายแบบ
ออร่าเรดาร์
นั่นดิ เอาล่ะทางนี้ไปได้เปล่า
โอ้ ความรวบรวม
โอเค
รู้ละ
เฮ้ย
เจอแล้ว
เย้
โอเคเจอแล้วไอ้เหี้ย้
เย
นิกิตาเจอแล้ว
กูตกใจออร่าเรดาร์โคตรเฮียเลย
อ่า ทอกเลย
โอ้ย
ตอบครับ
อืม
ตอนนี้ฉันจะตอบแทนคุณด้วยสถานที่ที่อุดมไปด้วยอะไรล่ะบอกมาดิ
ความร่ำรวยอ่ะ
ความ ความตาย ความตาย
เป็นไปได้สูง
นี่ ผีเหรอ
ตอบแทนด้วยความร่ำรวยเนอะเออ
ไหนนี่อะไร
อ้าว ไหนอะ อะไร
เชื่อไหมว่าเป็นความตาย
ไหนอ่ะ
นี่ไงความร่ำรวย
ทองชื่อเสียง อำนาจ
แผ
แผ่นแรงดัน
พิเชอร์เพจ
นแรงดัน
ไม่เชื่อผิด
หันหลังมาดิ
แผ่นแรงดันเอ้ย
เออ
โอ้ยกีตาร์ตัวแตกเล้ย
โอ
จะแตกเลย
โอ้ล่วง
เออ
โอ้ยเหี้ย
เลย
คือต้องมีคนตาย
กูตายสองรอบอะคิดดูแล้วกัน
โอ้โหทำไมมืดจังวะ
เฮ้ยมืดอ่ะ
เสียงอะไรอะ
นำไปเลย
กูก็เปิดกระเป๋าไม่ได้ไงใครมีไฟฉายขออยู่ด้วยแล้วกัน
อืม
อะไรแดงๆอ่ะ
เปิดกระเป๋าบ่ได้
ไม่รู้แต่ตัว ขาวบังหน้าเลย
โอ้ยอะไรอะ
เหี้ยเหลือชีวิตเดียวกูเหลือชีวิตเดียว
ครับ
เฮ้ยตัวอะไรแดงๆอ่ะ ไม่น่าแตะเลย
กูรู้มันมีชีวิตด้านล่างด้วยกูเหลือชีวิตเดียว
ด้านขวาล่างเหรอ
จะ จะมี
ใช่ใช่
อ๋อเพิ่งสังเกตก็ว่าจุดๆมันคืออะไร
เฮ้ยได้อาชีพเมนต์
chapter หนึ่งอะไร
เอาบทที่หนึ่งจบแล้วเหรอ
ฮะ
อ้าว
อ๋อ บทที่สองคือให้กูไปขุดทองกับใครอ่ะ
แค่เนี้ย
เฮ้ยนั่นทองหรือเปล่า
ข้างหน้าแร่ทอง
เพิ่งรู้ว่าแม่งมีชีวิตด้วยโอเค
วิทองทอง
เออกูว่าน่าให้ขุดทองนั่นแหละ
โอ้ยทอง
เฮ้ย
โกดิเกอร์
ออกโกนเนี่ย
แต่หมอไปขุดทองกัน
เฮ้ย
เอาลูกปันเอียง
อะไร
เอ้า
ลูกปั้นบินได้โยคี
มันอีกแล้ว <laughs> มันอยู่บนนั้นนะ <laughs>
แล้วมันบินเอียงอ่ะคืออะไรวะ
ว่าแล้ว
ยิมบักไงอ้าว
เอ้า
อ้าว
เลย
โยกีบิด
เรียบร้อย
เกิดอะไรขึ้น
โดนขุดทองไง
ว่าเลย มัน
กีบิด
<laughs> ขุดทองตลอดกาล
ปิดเลย
เฮ้ยออฟ
มันจะรวมกันแล้วก็ยิงใส่เราอะ
ตุ้ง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 
เอดราก้อนบอล
นี่ดากอนบอล
เอีย พลังสีม่วง
เรียบร้อยได้อยู่กับความร่ำรวย
จบ
อ่ะทูบีคอนติเนียเลยขุดทองตลอดกาลไอ้เหี้ย
เลย
ขุดทองตลอด้
เย
ขุดทองตลอดชีวิต